การเรียกร้องค่าสินไหมในคดีอาญามาตรา 44/1 คืออะไร และมีขั้นตอนอย่างไรบ้าง มาฟังทนายโอครับ ผู้เสียหายสามารถยื่นคำร้องขอให้ศาลบังคับจำเลย ชดใช้ค่าสินไหมทดแทนในคดีอาญาได้เลย โดยไม่ต้องฟ้องคดีแพ่งใหม่ เงื่อนไขการยื่น ยื่นต่อศาลที่พิจารณาคดีอาญา ยื่นภายในเวลาก่อนเริ่มสืบพยาน หรือก่อนศาลมีคำพิพากษา ถ้าไม่มีการสืบพยาน รูปแบบคำร้องต้องระบุความเสียหายและจำนวนเงินที่เรียก พร้อมคำขอให้จำเลยชดใช้ โดยไม่ขัดกับคำฟ้องคดีอาญาของอัยการ ภาระการพิสูจน์ ผู้เสียหายต้องนำสืบให้ศาลเชื่อได้ว่า ความเสียหายนั้นเกิดจากการกระทำของจำเลย มูลค่าเสียหายเป็นจำนวนเงินเท่าใด ความเสียหายที่เรียกร้องได้ อันตรายต่อชีวิต ร่างกาย หรือจิตใจ การเสื่อมเสียเสรีภาพในร่างกาย การถูกหมิ่นประมาท ความเสียหายในทรัพย์สิน ประโยชน์ ศาลสามารถกำหนดค่าเสียหายทางแพ่งในคำพิพากษาคดีอาญาได้ทันที ช่วยให้ผู้เสียหายไม่ต้องเสียเวลาและค่าใช้จ่ายไปฟ้องคดีแพ่งใหม่ มีผลบรรเทาโทษ หรือเป็นเหตุประกอบการพิจารณาโทษของจำเลยได้ สรุปง่ายๆ คือ ผู้เสียหายสามารถรวมการเรียกค่าเสียหายในคดีอาญาได้เลย ตามมาตรา 44/1 เพื่อประหยัดเวลาและได้ความคุ้มครองรวดเร็วครับ
มีปัญหาปรึกษาทนายโอได้ครับ 099 916 6657 หรือช่องทางติดต่อใต้โปรไฟล์ครับ